สบายดี เอาเช้านี้สิมาส่งกาแฟ ส่งกาแฟดำ เพราะว่าช่วงเป็นสวนี่ก็ ลูกหลานก็เอากาแฟดำมาฝากมาให้ ก็ขอบคุณหลายๆ ขอให้เจริญเจริญ เริ่มต้นก็นี่แหละถุงกาแฟครับ นี่แหละเขาเรียกว่าถุงกาแฟ <laughs> ถุงกาแฟสมัยใหม่สิบ่คือถุงกาแฟสมัยเก่า ถุงกาแฟสมัยเก่ากับกาแฟคั่วบด สูตรเข้ม 2 ช้อน เนี่ย 2 ช้อนเลยครับ โอเคเลย กาแฟคั่วบด 2 ช้อนอยู่ในถุงแล้ว คนละอย่างกับขวดนะ เพราะว่ากาแฟคั่วบดมันจะมาเป็นถุง นี่มันมาเป็นถุงแบบนี้ นี่ แล้วก็เอามาลงในแก้ว ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่นม แต่ใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่ง ใส่มากไม่ได้ เดี๋ยวเสียรส ใส่น้ำผึ้งนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำร้อน คนที่เป็น สว ต้องดูแลเรื่องเครื่องดื่ม อาหารเครื่องดื่ม อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จ เนี่ย จะทิ้งไว้อีกสักพักหนึ่ง ให้กาแฟมันแตกเนื้อ แตกออกเนื้อออกด้วย นี่ก็น้ำมะนาว ที่ใส่มะนาววันนี้ใส่สามลูก กินกาแฟ หลังจากที่กินกาแฟเสร็จก็ล้างคอด้วยน้ำมะนาว ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพหน่อย เพราะช่วงโควิด นี่ขนมไม่มีน้ำตาล ก็ลูกหลานส่งมาให้เหมือนกัน ก็ขอให้เจริญเจริญ นี่แหละครับ ชีวิตยามเช้าของผม กาแฟดำ ขนมปัง ต่อด้วยน้ำมะนาว บางทีก็มีกล้วย มีมะม่วง ผลไม้ตามฤดูกาล แต่ช่วงไม่มีก็กินขนมปังรอ มานะครับ มาดูแลสุขภาพกัน สวัสดี